โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมนะครับ โค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยประเด็นเกี่ยวกับ การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เราอาจจะอัพคลิปช้าอะไรกันสักหน่อยนะครับ จะมาคุยประเด็นของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ เครื่องจักร สีแดง ตอนนี้นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ แมตช์ที่แล้วคือชนะสเปอร์ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแต่แมตช์นี้ ลิเวอร์พูลก็ พลาดท่า ตายคารังคือแพ้ต่อสโมสรไบรตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไม่ใช่บ๊วยก็ติดคอได้ จากประเด็นของโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ ถามว่า พลพรรคของเดอะคอป ของ เจอร์เก้นคล็อปตอนนี้ ถามว่าตอนนี้ครับ สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล เป็นทีมที่ น่าชอกช้ำและช้ำใจมาก เนื่องจากลิเวอร์พูล แพ้แต่แมตช์ที่แล้วคือเป็นการสร้างความสุข ให้กับ พลพรรคของเดอะคอป ตอนนี้คือลักษณะของการเล่น เดี๋ยวผมจะมาลองวิเคราะห์นะครับว่าการเล่นของทีมลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรา ก็มาคุยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สี่ มีอยู่สี่สิบแต้ม ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงอยู่เจ็ดคะแนน แล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัด ตรงเนี้ยน่าจะบอกว่าเป็นการที่ ทำให้แมนซิตี้ ยิ้มเลยนะครับแล้วก็พวกแมนยูก็ยิ้มไปด้วย เราจะมาเจาะประเด็นคือเกมรุกของลิเวอร์พูลตอนนี้ เริ่มกลับมาฝืดอีกครั้ง เนื่องจากพวกซาร่า หรือหลายๆทีมเนี่ย เขาเรียกว่าอ่ายิงไม่ได้อีกแล้วแต่ถ้าวันไหนถ้ายิงก็ยิง แต่วันไหนถ้าจบก็จบเลยจบนี่คือจบสกอร์ไม่ได้ พูดถึงว่าการ รูปเกมการในการทำเกมของลิเวอร์พูลนะครับแต่ผมจะมาลองดูคือเป็นการครองเกมได้เหนือกว่า แต่จังหวะการยิงประตูแทบจะไม่ค่อยมีให้เห็น แต่บางจังหวะบางเกมลิเวอร์พูลน่าจะทำได้แต่ก็ทำไม่ได้ แล้วก็การที่ อ่าเขาเรียกว่าฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลเนี่ย ทั้งอาร์โนและแอนดรูว์โรเบอร์สันเนี่ยไม่สามารถเปิดเกมหรือทำการ Early Cross เข้าในการทำประตูได้ ซึ่งจะทำให้ อ่าเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยตื้อไปโดยปริยาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ทีมไบรตันเนี่ย สามารถ เก็บจังหวะบางจังหวะ ฉวยโอกาสได้และพร้อมที่จะโบยบินในการสังหารลิเวอร์พูล แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทีมไบรตันมาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นการทำแพ็กเกมรับ อย่างเหนียวแน่น อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นอันที่มาที่ทำให้ไบรตันน่ะ สามารถคว้าสามคะแนนออกจากแอนฟิลด์ไปได้ และก็อีกอย่างหนึ่งคือสามประสานของลิเวอร์พูล และตัวสำรองที่ไร้ประโยชน์มากในแมตช์นี้ซึ่งไม่สามารถทำได้ แล้วก็การที่ทีมอ่ะ ต้องเสียของอลิซงเบเกอร์ไปด้วยเนี่ยเป็นส่วนเป็นจุดที่ที่สำคัญที่สุด แล้วตอนเนี้ย ถามว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ในหลายๆคนหลายๆความคิดว่าเอาตอนนี้ลิเวอร์พูลจะยืนยาวและได้นานมากไหมในการยืนระยะเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมของลิเวอร์พูลเนี่ยเตะแบบถี่ยิบ แล้วก็เจอทีมหนักๆพอสมควร ตอนนี้คือแม้จะผ่านไปยี่สิบสองเกมเนี่ยลิเวอร์ก็ต้องมอง ว่าจะทำอันดับอะไรก็ได้ให้ติด top four เพื่อจะมีการันตีไปเล่นใน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า แต่ ลิเวอร์พูล ก็จะ สามารถ โบยบินและไปได้หรือไม่ เราก็ต้องติดตามดู เพราะว่าพลพรรคของทีมปีศาจทีมหงแดงเนี่ย ผมคิดว่าหงแดงเนี่ย เป็นทีมที่ อยู่ในประสิทธิภาพประสิทธิผลและที่เราพูดในหลายๆคลิปมาเนี่ย เจอร์เก้นคล็อป ก็น่าจะหนักใจพอสมควรในการจัดตัวผู้เล่นลงเนื่องจากมีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บมากพอสมควร โดยเฉพาะพวกกองหลังพวก ส่วนใหญ่ เป็นตำแหน่งที่เขาว่า เขาเรียกว่าตำแหน่งกระโถนท้องพระโลนเออท้องพระโรงพวกผู้รักษาประตู แล้วก็อ่านักเตะพวกมิดฟิลด์แดนกลางและเซนเตอร์ฮาล์ฟเจ็บกันเป็นระเนระนาว เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูล ฟอร์ม drop ไปแล้วก็พวกตัวผู้เล่นก็ไม่สามารถที่จะทดแทน ตัวที่บาดเจ็บไปได้ ผมก็เลยมามองว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับน่า น่า น่าจะ ประคับประคองผลงานของตัวเองไปได้ได้ในสักระยะหนึ่ง เพื่อรอให้ทีมตัวเองครับ อ่า ก้าวมาสู่ขั้นบันไดและสามารถตะกุยตะกายเป็นอีกหนึ่งทีม ที่ สามารถลุ้นแชมป์ได้ ทางนี้นะครับผมก็อยากจะให้ อ่า แฟนลิเวอร์พูล หรือว่า แฟน อ่าลิเวอร์พูลหรือว่าแฟน ช่องช่องเราเนี่ยหรือว่าแฟนหลายๆทีมเนี่ยช่วยกันเป็นกำลังใจ ให้สโมสร ลิเวอร์พูล ประสบผลความสำเร็จ ช่วยกันเชียร์ช่วยเป็นแรงใจ ครับผม งั้น ก่อนที่เราจะ จากกันไปในคลิปนี้ ผมอยากให้อ่า เอฟ ซี ของเรานะครับ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และ กดคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เราได้พัฒนาช่อง ไปในสู่ ทิศทางที่ดีและทำคอนเทนต์ ที่มีความรู้ น่าติดตามให้กับท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝาก โค้ชเตี้ยด้วย ในการทำคลิป ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ เป็นกำลังใจให้ผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม You will never walk alone ฉัน